สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ กับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ปัญหาของคนทำงาน HR ซึ่งคนทำงาน HR หลายๆ คนนะครับ น่าจะเจอปัญหานี้ และก็ปัญหานี้ ขอพูดว่าเป็นปัญหาที่ HR หลายๆ คนจะต้องเจอ หรือกำลังเจออยู่ ปัญหานี้ก็คือ HR ไม่ใช่กระโถน นั่นก็หมายความว่าอย่างไร HR ไม่ใช่กระโถน หมายความว่า ทุกเรื่องราวในโรงงานในบริษัทในออฟฟิศโยนปัญหาให้ HR ทุกๆอย่างทุกๆปัญหานะครับ ผิดก็จะนึกถึง HR เป็นอันดับแรก อันนั้นไม่ใช่ ต้องขอบอกแบบนี้ HR ไม่ใช่กระโถน จึงทำให้ HR หลายๆคนนะครับ ไม่ได้ทนอยู่กับองค์กรนั้นๆ แล้วก็สุดท้ายก็ลาออกไป ยกตัวอย่างเช่น ใครหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหาเรื่องนี้เช่นกัน บริษัทหลายๆบริษัท จะต้องพูดว่าเป็นนะครับ Family Business เป็นบริษัทครอบครัว เป็นธุรกิจครอบครัว ครอบครัวก็มาบริหารบริษัท จริงๆจัดตั้งบริษัท แต่บริหารแบบครอบครัวนะครับ บริหารแบบครอบครัวอย่างไร ก็คิดว่า HR หลายๆคนจะต้องเจอปัญหา ยกตัวอย่าง พ่อไม่คุยกับลูกนะครับ ลูกไม่คุยกับพ่อนะฮะผัวมีภรรยาน้อยเป็นเลขา เมียไม่คุยกับผัว บางทีเรียก HR เข้าไปคุย HR เป็นตัวกลาง พ่อก็ถาม HR ว่าลูกคุยกับ HR อย่างไร เมียก็คุยกับ HR ว่าผัวของตนเองคุยกับ HR อย่างไร ซึ่งต่างคนก็ ต่างอยากจะทราบ เรื่องของ ที่ หลายๆคนพูดคุย แต่ ทั้งครอบครัวทั้ง business ไม่คุยกัน มาถาม HR ถ้าเป็นแบบนี้ HR ปวดหัว ไหนบางวัน HR ปวดหัวกับเรื่องที่บ้านมาแล้ว เดินเข้าไปโรงงาน ยังมาปวดหัวเรื่องของ ที่ไม่ใช่เรื่องของ HR ซึ่งจริงๆแล้วหน้าที่ ความรับผิดชอบของ HR คนที่ทำงาน HR ก็น่าจะรู้ดี นะครับ เรื่องของการสรรหาคัดเลือก เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเป็นหน้าที่ของ HR เรื่องของการ นะครับบริหารจัดการเรื่อง ของผลประโยชน์ตอบแทน เป็นหน้าที่ของ HR ที่จะต้องนำเสนอ เรื่องของการประเมินผล HR เป็นคนออกแบบการประเมินผลแต่ HR ไม่ได้ประเมินผล นะครับกับพนักงาน ทุกๆคน HR จะประเมินผลเฉพาะ ลูกน้องของตัวเอง นะฮะ บางคนบางบริษัท เจ้านายบางคนเจ้านาย บางบริษัท มาถาม HR ว่า คนนี้ทำงานอย่างไรคนนี้ทำงานดีไหม อันนั้นก็ไม่ใช่ นะฮะ เจ้านายบางคน เจ้านายบางบริษัท มาถาม HR ว่า ทำไมไม่ลด OT ทำไม OT มันถึงเยอะ นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ HR เจ้านายหลายๆที่ เจ้าของบริษัทหลายๆที่ Business นะครับ Family หลายๆที่ มักจะคิดว่า HR รู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องแล้วงานหลายๆ เรื่องเป็นงานของ HR นะฮะ หาคนไม่ดี ก็ มาโทษ HR HR เป็นกระโถน OT เยอะก็มาโทษ HR HR ก็เป็นกระโถน นะครับคนไม่ดีก็มาโทษ HR นะครับ จริงๆ ฟังก์ชันการทำงานของ HR หลักๆ เขาก็กำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากฟังก์ชันงานของ HR ไม่ใช่งานของ HR ทำไม HR ต้องมาปวดหัวเรื่องพ่อแม่ลูกไม่คุยกันนะครับ พ่อคิดอีกอย่าง ลูกคิดอีกอย่าง แม่คิดอีกอย่าง สามีไปมีเมียน้อยนะครับ เมียของเจ้าของก็มาถาม HR ซึ่งตรงนี้มันนอกเหนือจากงาน HR มันก็เลยไม่แปลกนะครับ ทุกเรื่องที่นะครับมาพูดกับ HR ว่าเป็นงานของ HR มันไม่ใช่งานของ HR และเรื่องหลายๆนะครับ ที่ทำให้องค์กรเสียหายก็มาโทษ HR HR ไม่ใช่กระโถนที่จะมารองรับอารมณ์นะครับของเจ้าของบริษัท ต้องเข้าใจแบบนี้ แล้วก็ HR นะครับก็ไม่ใช่นะครับ เป็นที่รองรับอารมณ์ของ Manager มันคนละเรื่อง หากคนที่ทำงาน HR เจอสถานการณ์แบบนี้ คิดว่าจะอยู่กับองค์กรนั้นๆไหมแอดมินคนหนึ่ง หากแอดมินเจอเหตุการณ์แบบนี้ แอดมินก็คงต้องถอยดีกว่า แบบร้องเพลงแบบว่าถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ทุ่มเทงานเต็มที่ทุ่มเทงานแทบตาย แต่สุดท้ายนะครับ ท่านต้องเข้าใจว่า หากท่านตายไปจากองค์กรนี้ หากท่านลาออกจากองค์กรนี้ เขาก็จะหาคนมาแทนท่านใหม่ ท่านต้องนึกแบบนี้ ในชีวิตการเป็นลูกจ้าง ท่านต้องนึกแบบนี้ เราทำงานให้เขาเขาจ่ายเงินให้เรา มันก็แค่นั้นเอง ไม่แปลกนะครับ ที่องค์กรหลาย ๆ องค์กรนะครับ โยนขี้ให้กับ HR ต้องพูดกันตรงๆ ต้องพูดแบบนี้ HR ไม่ใช่กระโถน ต้องพูดแบบนี้นะครับ วันนี้พูดในฐานะคนทำงาน HR แล้วก็ประสบการณ์ทำงาน HR มา 21 ปีเกือบ 22 ปี เจอรูปแบบการบริหารของเจ้าของหลายๆ รูปแบบ เจอมาหมดแล้ว ก็เลยมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังคนที่ทำงาน HR วันนี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ